สวัสดีครับ ต่อมาคลิปนี้เรามาดูในส่วนของแนวข้อสอบนะครับ หรือว่าสรุปสาระสำคัญความรู้เกี่ยวกับไฟฟ้านะครับ ขอเน้นย้ำว่านี่เป็นแนวข้อสอบที่ผมอ่านไปใช้สอบนะครับ และในเอกสารชุดนี้ในข้อสอบออกค่อนข้างเยอะนะครับ ในส่วนของคลิปนี้ผมก็จะแชร์แนวข้อสอบนี้โดยอ่านโจทย์และคำตอบให้ฟังเลยนะครับ ถ้าข้อไหนเราเข้าใจทฤษฎีและคำตอบด้วยก็จะดีนะครับ แต่ในข้อไหนที่เราไม่เข้าใจ ก็ขอให้เราจำคำตอบเพื่อไปสอบได้เลยก็ได้นะครับ เริ่มกันเลยนะครับ ไปที่ข้อแรกนะครับ การปฏิบัติงานไฟฟ้าในสถานที่ที่ต่ำกว่าระดับผิวดินเช่นห้องใต้ดิน ซึ่งมีน้ำเป็นต้น เพื่อความปลอดภัยในการปฏิบัติงานที่ติดต่อกันเป็นเวลานานแสงสว่างที่ใช้ควรได้จากอะไรนะครับคำตอบก็คือแบตเตอรี่และโคมไฟนะครับคำคำตอบในข้อสอบก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะครับ ต่อมานะครับ เพลิงไหม้มีสาเหตุมาจากเครื่องใช้ไฟฟ้าหรืออุปกรณ์ไฟฟ้าเป็นเพลิงไหม้ประเภทใดคำตอบประเภท ซี เพลิงเกิดจากไฟฟ้านะครับ ต่อมาการประถมพยาบาลเบื้องต้นผู้ถูกช็อต ผู้ถูกช็อตไฟฟ้านะครับ ก็คือไฟฟ้าดูดนะครับ หมดสติกล้ามเนื้อหดตัวจนหัวใจหยุดเต้น หยุดหายใจหรือมีเสียงเล็กน้อย วิธีที่ใช้และได้ผลเมื่อประสบเหตุคือ เราจะต้องให้ลมหายใจด้วยปากสลับกับการปั๊มหัวใจนะครับ ต่อมาข้อใดไม่ใช่สิ่งสำคัญที่ต้องคำนึงถึงเมื่อพบผู้บาดเจ็บจากการถูกช็อคไฟฟ้าหรือว่าไฟฟ้าดูดนะครับ ก็คือให้ผู้บาดเจ็บดื่มเครื่องดื่มที่มีรสหวานนะครับ อันนี้ไม่ถูกต้องนะครับ ต่อมาหากพบผู้ถูกไฟฟ้าดูดต้องทำอย่างไร อันดับแรกเราต้องตัดแหล่งจ่ายไฟนะครับ ก็คือต้องตัดวงจรไฟฟ้าก่อนนะครับ ต่อมาความปลอดภัยในการทำงานอาศัยหลักพื้นฐานอะไรนะครับ ก็คือหลักการ สาม อี นะครับ ก็คือ Engineer Education แล้วก็ Enforcement นะครับ คือวิศวกรรมเรียนรู้แล้วก็กฎระเบียบนะครับ ต่อมานะครับ ก่อนใช้เครื่องมือในการติดตั้งทางไฟฟ้าควรปฏิบัติอย่างไร เราจะต้องทำการตรวจเช็คสภาพความพร้อมของเครื่องมือทุกครั้งนะครับ ต่อมาตัวต้านทาน สิบ โอห์ม ขนาด สี่สิบ วัตต์ ที่ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ สามารถทนกระแสไฟฟ้าได้สูงสุดเท่าไหร่นะครับ ก็คือ I เท่ากับ P ส่วน E นะครับ ได้ สี่สิบ ส่วน สองร้อยยี่สิบ เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งแปด นะครับ ต่อมาโหลดไฟฟ้า A มีความต้านทานไฟฟ้า หนึ่ง เมกะโอห์ม โหลดไฟฟ้า B มีความต้านทานไฟฟ้า หนึ่ง กิโลโอห์ม โหลดไฟฟ้า C มีความต้านทานไฟฟ้า อ๋อ ข้อนี้ไม่ชัดนะครับ ข้อนี้ขอผ่านนะครับ ต่อมานะครับ โดยทั่วไปอุณหภูมิโดยรอบมีผลกระทบต่อค่าความต้านทานของตัวนำในสายไฟฟ้าอย่างไร อุณหภูมิเพิ่มความต้านทานก็เพิ่มนะครับ ต่อมาสายไฟฟ้ายาว ยี่สิบ เมตร คิดเป็นกี่มิลลิเมตรนะครับ ก็เป็น สองหมื่น มิลลิเมตรนะครับ ก็คือ หนึ่ง เมตรเท่ากับ หนึ่งพัน มิลลิเมตรนะครับ การเดินสายไฟฟ้าหุ้มด้วยฉนวนและเปลือกสายแบน สอง แกน มอก สิบเอ็ด สองห้าสามหนึ่ง ตารางที่ สอง ก็คือสาย วี เอ เอฟ นะครับ และยึดด้วยเข็มขัดรัดสายเพื่อให้สายไฟฟ้าแนบสนิทพื้นผิวที่เดินอยู่ให้ทำอย่างไร ต้องทำการรีดสายให้ตรงแล้วรัดด้วยเข็มขัดรัดสายนะครับ ขนาดของสายไฟฟ้าทองแดงประธานที่เล็กที่สุดที่ยอมให้ใช้กับเครื่องวัดหน่วยไฟฟ้าขนาด ห้า แอมป์นะครับ
คำตอบก็คือมาตรฐาน สี่ ตารางมิลลิเมตรนะครับ
ต่อมานะครับวิธีการต่อสายไฟฟ้ากระทำได้อย่างไรบ้างนะครับ ก็คือต่อด้วยเครื่องมือบัดกรีหรือว่าข้อนี้ถูกทุกข้อนะข้อนี้ให้ตอบว่าถูกทุกข้อนะครับ ต่อมานะครับสายไฟฟ้าตามมอก สิบเอ็ด สองห้าสามหนึ่ง ตารางที่ สี่ สาย ที เอช ดับเบิลยู นะครับ หมายถึงสายไฟฟ้าหุ้มฉนวนแกนเดี่ยวนะครับ ต่อมานะครับ ลักษณะการเดินสายไฟฟ้า วี เอ เอฟ คือเดินเกาะผนังนะครับ หรือว่าเดินลอยนะครับ ต่อมาการเดินสายไฟฟ้า ที เอช ดับเบิลยู ที่ไม่สามารถกระทำได้คือเดินฝังดินโดยตรงไม่ได้นะครับ และเดินใต้น้ำโดยตรงไม่ได้นะครับ ที เอช ดับเบิลยู นะครับ ต่อมาสายไฟฟ้าชนิดใดสามารถเดินใต้น้ำได้หรือสามารถฝังดินได้โดยตรง ก็คือสาย เอ็น วาย วาย นะครับ ต่อมาการต่อวงจรไฟฟ้าของหลอดไฟฟ้าขนาด สองร้อยยี่สิบ โวลต์ กับแหล่งจ่ายกับแหล่งจ่ายไฟฟ้า สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ตามที่อยู่อาศัยเป็นการต่อแบบอะไรนะครับ เป็นการต่อแบบขนานนะครับ ความถี่มาตรฐานของระบบไฟฟ้าที่ใช้ในประเทศไทยมีค่าเท่าไหร่ ห้าสิบ เฮิรตซ์นะครับ และข้างล่างตรงนี้นะครับ ผมเสริมให้นะครับ ที่ข้อสอบออกนะครับ สัญลักษณ์นะครับ เริ่มด้วยดูไปด้วยกันนะครับ ก็คือสัญลักษณ์ของหม้อแปลงไฟฟ้านะครับ สัญลักษณ์ของขดลวด สัญลักษณ์ของกิโลวัตต์ฮาว สัญลักษณ์ของเซอร์กิตเบรกเกอร์ สัญลักษณ์ของฟิวส์ แล้วก็สัญลักษณ์ของสายดินนะครับนี่ครับการต่อสายดินเนี่ยครับเป็นวงกลมอย่างนี้นะครับ และสัญลักษณ์ของนิวตันกับ พี อี นะครับ ก็คือสายดินตรงนี้นะครับ ดูให้ดีนะครับ ที่ต่างกันก็คือระหว่างขีดมันจะเป็นจุดกับขีดสั้นนะครับ อันนี้ออกแน่นอนนะครับ สุดท้ายด้านทางขวาสุดนะครับ เป็นสัญลักษณ์ของ Overload นะครับ ย้ำและเน้นเลยนะครับว่านี่เป็นเอกสารแนวข้อสอบที่ผมได้มาและผมใช้อ่านในการทดสอบครั้งนี้นะครับ และผมเห็นว่าเอกสารฉบับนี้ ข้อสอบนำไปออกค่อนข้างเยอะนะครับ ผมไม่ได้การันตีนะครับว่าในเอกสารนี้ข้อสอบจะออกมากจะออกมากน้อยกี่ข้อเท่าไหร่นะครับ ผมเห็นว่ามีประโยชน์ และผมใช้สอบแล้วสามารถทดสอบผ่านได้ ผมถึงนำเอามาแชร์นะครับ ก็ขอย้ำเพื่อทำความเข้าใจตรงนี้อีกครั้งนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ผมจะแบ่งเป็น สาม อี พี นะครับสำหรับแนวข้อสอบนะครับ เดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับ